สวัสดีค่ะ สุพัตราพาสวยวันนี้จะพามาดูการเติมสีคิ้วรอบ2นะคะ รอบ2ในรอบเกือบ2ปีได้ค่ะ สีคิ้วก็เริ่มจางเยอะนะคะ เพราะว่าน้องเขาเป็นแม่ค้าขายไก่ทอด ขายเฟรนช์ฟรายทอดก็จะมีความร้อนระอุทั้งวัน เหงื่อน้ำมันก็จะทำให้ผิวมันเยอะกว่าคนอื่นนิดนึงค่ะ ก็ทำให้สีคิ้วจางเร็วกว่าคนอื่นเขาด้วยนะคะ วันนี้น้องเขาก็ขอเข้มๆดำๆอัดแน่นๆให้นิดนึง แต่ขอหัวคิ้วเป็นลายเส้นนิดหน่อย เพราะว่าน้องเขาไม่มีขนคิ้ว อยากจะลองดูว่าถ้ามีลายเส้นเข้าไปแล้วมันจะดูดีขึ้นไหม อันนี้ช่างพัดก็จัดให้ตามคำขอนะคะ ไม่แน่ใจว่าการที่มีลายเส้นกับไม่มีสำหรับแม่ค้านี่อันไหนที่มันจะดูดี หรือสะดวกกว่ากันก็ต้องลองดูนะคะ คิ้วคือมงกุฎของใบหน้าอย่ารอช้าถ้าคุณอยากสวยทักช่างพัดมาได้เลยค่ะ หรือโทร 0654919699 ช่างพัดค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่รับชม สวัสดีค่ะ